สวัสดีครับกับคลับ CBR THAILAND ออนทัวร์เทปที่ 5 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ชื่อซึ่งว่าเจ้าของร้านเขาเป็นชาวสองล้อเหมือนกันนะครับ มาพบกับเขากันเลยนะครับ พี่ตั้มนะครับ
ก็เป็นร้านชื่อร้าน New Force
ครับ
ใช่เพราะว่าก็อยู่ในคลับ CB 650เพราะผมก็อยู่ 650 Thailand ด้วย
คือเจ้าของร้านก็เป็นชาวสองล้อเหมือนกัน
ใช่ก็บิ๊กไบค์เหมือนกัน
ครับผม
ใช่
อยากให้แนะนำ ที่อยู่ของร้านหน่อยตำแหน่ง
ที่อยู่ของร้านก็จะเป็น ซอยเรียบคลองลำเจียก เกษตรนวมินทร์ ใช่ถ้ารู้จักสภาดินก็จะเลยสภาดินมานิดนึงใช่
ถ้าทุกท่านที่ว่ารู้จักจากสภาดินก็คือใกล้ใกล้เคียงกับสภาดิน
ใช่
นะครับ
ใช่ เข้ามาเราก็มี PR ดูแล วันหนึ่งประมาณ25คนถึง30คน
เหมาะสำหรับสายบันเทิง
ใช่ใช่สายบันเทิงแล้วเรามีดนตรีสดเล่นเรามีดีเจเปิดเพลง
ดนตรีสด
ใช่ เลยถ้าอย่างชาวสองล้อเนี่ยโอเคเพราะเราบริการคือเรามีที่เก็บหมวกกันน็อกที่เก็บ พวกถุงมืออะไรเรียบร้อย
อย่างปกติว่าถ้าเกิดว่าชาวสองล้อเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็คอยกังวลเรื่องถุงมือเรื่องหมวกกันน็อกนะครับ
ใช่ ใช่ห่วง เพราะว่ามันค่อนข้างสูง
ราคาค่อนข้างสูงแต่คือว่าเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็คิดเป็นชาวสองล้อเหมือนกันเขาก็เข้าใจในชาวสองล้อว่า
ใช่ ใช่ ใช่เพราะเรามีห้องเก็บให้เรียบร้อย
มี
ใช่
ที่เก็บมีอะไร
มีคนดูแลมีอะไรให้เรียบร้อย
ครับ
รถแล้วก็มีที่จอดเยอะหน้าร้านเราก็จอดใช่ดู
มีพนักงานคอยดูแลรถมีอะไรเพราะว่ารถแต่ละท่านก็ราคาไม่ใช่น้อยนะครับ
ใช่ ใช่
บิ๊กไบค์แต่ละคัน
แล้วจอดหน้าร้านก็วิวดีใช่ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นรถสวยรถอะไรอย่างเงี้ย ใช่ น้อง VR เราก็สวยใจถึง
สวยแม้กระทั่ง PR นะครับ
ใจถึง ใจถึงทุกคนใช่ ต้องลองมาเที่ยว
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่ตั้ม
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย6 โมงเย็นแต่ว่าถ้า PR เรามาพร้อมเลยก็คือ3 ทุ่ม 3 ทุ่มถึงตี 3 ครึ่ง
ครับ
ตี 3 ครึ่ง ยังดีถ้าสมมติคุณไหลคุณอะไรเงี้ยคุณก็นั่งได้ไปเรื่อยๆอาจจะมีเพลงคอฟังเบาๆใช
คือ เป็นกันเอง นะครั่บถ้าคุยถูกใจร้านอาจจะปิดเพลงปิดไฟแต่ก็ยังนั่งกินกันได้เรื่อยๆนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
ผม วันนี้ก็เป็น grand opening ที่ว่าผมก็ได้รับเชิญมา
ใช่
ร่วมงานเปิดร้านทำบุญร้านนะครับ
เดี๋ยวตอนเย็นๆอาจจะมี PR ให้ดู
ครับเดี๋ยว
อาจจะมีเป็นคลิปเล็กๆ
คือตอนนี้เป็น เหมือนกับเป็นคลิปวิดีโอ แนะนำตัว
ใช่
นะครับเดี๋ยวก็จะมีภาพบรรยากาศของร้าน นะครับให้ สมาชิกชาวคลับ CBR THAILAND ได้ดูกัน
ใช่
ครับ ตรงนี้ คือบอกคอนเซ็ปต์ก่อนพี่ตั้มก็คือ เปิด
ดูคนไม่มีใจว่ะ
เนี่ยครับ
ดูคนไม่มีใจอ่ะแพ้ไม่มี
มีพูให้แทง มีพูลให้แทงนะครับมีจอโปรเจคเตอร์นะครับอย่างที่เห็นนะครับ
ใช่ ถ้ามีฟุตบอลเราก็ถ่ายทอดสดฟุตบอล
มีฟุตบอลถ่ายทอดสดฟุตบอลให้ดู
ใช่ MotoGP แล้วก็ถ่าย
โดยเฉพาะ MotoGP
เปิดให้ใช่แล้วก็เปิดให้
World Superbike นะครับก็คือเอาใจชาวสองล้อพูดง่ายๆ
ใช่ เพราะว่าคอเดียวกัน
เพราะเจ้าของร้านก็
คอเดียวกัน
ชาวสองล้อนะครับ
มาก็ผมอยู่ทุกวัน3 ทุ่มหลัง3 ทุ่มนี่อยู่แล้ว จนร้านปิด
มาถึงเนี่ยถามหาพี่ตั้มเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะว่ารถก็จะจอดอยู่หน้าร้านอยู่แล้ว
คือพูดง่าย
ถ้าฝนไม่ตกนะ
มาหน้าร้านเห็น บิ๊กไบค์ซูเปอร์ไบค์จอดอยู่หน้าร้านนี่ใช่แล้วคุณมาถูกร้านละ
อ่า
ครับ สุดท้ายพี่ตั้ม
ครับผม
ฝากถึงการ ขับขี่หน่อยช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วพี่ตั้ม
ก็หน้าฝน หน้าฝนก็ดูแลกันหน่อยขับรถปลอดภัยถนนก็เปียกก็ลื่นก็ดูแลสภาพยางดูแลเงี้ย
หน้าฝนแล้ว
ดูแลร่างกายให้พร้อมด้วย
บางคนก็
ใช่
ขี่บิ๊กไบค์ซูเปอร์ไบค์ก็เข้าใจว่ารถแรงนะ
ใช่รถแรงรถแรงแต่เราก็ต้องดูสภาพพื้นผิวถนนดูอะไรก่อน ใช่ ก็วัยรุ่นเข้าใจ
พี่ตั้มก็ผ่านมาก่อน
ใช่ใช่ เราก็สาย ยกสายอะไรก็มาก่อนอันนี้อายุมากแล้วก็ เป็นแบบขับเสื้อข้าว สบายสบายออกทริป ก็ขับเรื่อยๆก็ดูแลสภาพตัวเองนี่ดูแลรถดูแลอะไร
ใครอยากจะออกทริปออกไลน์ไม่มีจุดนัดหมายนะครับก็ จากจะเอาร้านพี่ตั้มมาเป็นจุดนัดหมาย
ใช่นั่งเล่นชิวๆนั่งเล่นชิว
ก็ติดต่อพี่ตั้มได้นะครับว่า อาจจะมารวมตัวกันเพื่อที่จะไปออกทริปก็ติดต่อพี่ตั้มได้นะครับ
ๆได้ได้ได้ ดูในเพจร้านก็ได้
เดี๋ยวผมจะโพสต์Facebook
เพจร้าน
ร้านแล้วก็เพจร้านให้สมาชิกชาวขับ CBR
เพราะน้อง VR เราอัปเดตทุกวัน
ครับ
อัปเดตทุกวัน
เป็นไงครับสำหรับร้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตพวกรูปภาพกับคลิปวิดีโอไปให้ทีหลัง นะครับสำหรับชาวสองล้อ ความปลอดภัยรถของท่านความปลอดภัยของหมวกกันน็อกถุงมือเสื้อกาด เจ้าของร้านการันตีอยู่แล้วเป็นชาวสองล้อเหมือนกัน นะครับ
วันนี้โต๊ะนี้ทั้งคืน
สำหรับเทปนี้นะครับเราก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับ การตอบรับจากสมาชิกขับ CBR ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับ
กูไม่เชื่อว่ามึงจะมุดมึงจะไม่มุด